วิธีการใช้ชุดตรวจหาแอนติเจนของโควิด -19 ขั้นตอนการทดสอบ ขั้นตอนที่ 1 นำอุปกรณ์ที่จำเป็นออกมาเตรียมไว้ให้เรียบร้อย ประกอบไปด้วยแผ่นทดสอบ หลอดเก็บตัวอย่าง ไม้สวอป และควรมีนาฬิกาจับเวลา ขั้นตอนที่ 2 ฉีกซองใส่แผ่นทดสอบออกมาวางบนโต๊ะ เปิดฝาซีลของหลอดเก็บตัวอย่างแล้ววางเตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 3 ฉีกซองและนำไม้สวอปออกมา เงยศีรษะประมาณ 70 องศา แล้วค่อยๆแหย่ไม้สวอปเข้าไปในรูจมูก
ให้ลึกประมาณ 2.5 เซนติเมตร
จากนั้นหมุนไม้สวอปให้สัมผัสผนังด้านในจมูกอย่างน้อย 5 รอบ แล้วค่อยๆดึงไม้ออกมาขณะที่หมุนอยู่ ทำซ้ำขั้นตอนเดียวกันกับจมูกอีกข้าง ขั้นตอนที่ 4 จุ่มไม้สวอปที่ผ่านการแหย่จมูกแล้วลงในหลอดเก็บตัวอย่าง หมุนไม้ให้สัมผัสผนังหลอดเป็นจำนวน 10 รอบ แล้วแช่ไม้สวอปทิ้งไว้ในหลอดเป็นเวลา 1 นาที เพื่อคัดแยกตัวอย่างให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 5 บีบหลอดเก็บตัวอย่างเพื่อรีดสารละลายออกจากหัวไม้ให้มากที่สุด ดึงไม้สวอปออกมาทิ้งในถุงขยะติดเชื้อ ปิดฝาหลอดเก็บตัวอย่างแล้วเขย่าหลอดเบาๆ ให้สารทดสอบรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ขั้นตอนที่ 6 บีบสารทดสอบที่ได้ลงในช่องตัวอักษร S ของแผ่นทดสอบจำนวน 2 หยด ตั้งนาฬิกาจับเวลาประมาณ 15 นาทีแล้วรออ่านผล หากเกิน 20 นาทีไปแล้วผลที่ปรากฏขึ้นจะถือว่าไม่ถูกต้อง การแปลผลทดสอบ หากไม่มีเส้นสีแดงขึ้นตรงตัวอักษร C เลย แสดงว่าไม่สามารถแปลผลได้
ต้องเริ่มทดสอบใหม่ด้วยชุดตรวจใหม่
หากมีเส้นสีแดงขึ้นแค่ตรงตัวอักษร C แปลว่าได้ผลเป็นลบ หมายถึง
ตรวจไม่พบเชื้อโควิด-19
หากมีเส้นสีแดงขึ้นตรงทั้งตัวอักษร C และ T แปลว่าได้ผลเป็นบวก แสดงว่าคุณอาจติดเชื้อโควิด -19 กรุณาติดต่อแพทย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที พร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ที่ใช้แล้วแยกทิ้งลงในถุงขยะติดเชื้ออย่างมิดชิด